สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเลาะตลาด ช่องจอมครับ เครื่องเสียง ตลาดเครื่องเสียงโอ้แบตเตอเลียน
พี่ตั้งจะเข้าสู่
ครับผม เราเบิ่ง
เอาไปเปิดฟังกับเปิดได้เลยแม่นบ่
ไปแสงสี
ชาร์จแบตแล้วก็เอาไปเสียบที่ไหนนี่ใส่นะเอาไปเปิดที่ช่องให้ช่องหน้าก็ได้จริงๆนะ
เป็นเลย หลาย ทะผาลำครับ เงาะยังไง มาข้างในครับมาเบิ่งเห็ดครับ โอ้แมงดาก็มี
แมงกิโน
กิโนนถุงละ100เป็นยังมันก่อน ฮะ เป็นถังเลย เปาะหนัง ขายเป็นถุงโอ้เขาใส่เป็นถุงไว้ครับ กิโนน ครับเบิ่งใน ช่อง YouTube เขามันคือเห็ดเผาะฝ่ายโลละ50 60
ค่ะเป็นกางเกงผ้าถุงถ้ารุ่นนี้จะตัวละ100จ้า
โอ้เสือลาบูบูครับ129 บาท
129และ120ค่ะลาบูบูถ้ารุ่นนี้ไซส์ S จะ100 M จะ120แล้วแต่ชอบค่ะดู
ลาบูบูครับ
อันนั้น
เราขึ้นยางไปทางผมเราไป
โน้ตมานี่ลูก
ก๊อตจิ โอ้ยเปาะไปตุงครับ พี่น้อง ตุงละ100นะครับ
ไม่ยัง
น้ำใหม่ปลาครับ แมงมันนะ เบิ่งครับพี่น้อง เกือบครับ โอเค พี่น้องมาหลายครับวันนี้วันเสาร์ครับ ช่องจอม อยากได้ขั้นจ่อง แพงไป ช่องจอมโอ้นี่ โอ้ยครับไว้เบิ่งหมอลำครับ รถ เอาไปเบิ่งหมอลำ นั่งเบิ่งหมอลำ เออคันลมลม
เมื่อกี้เจอลาบูบูน้ำ
คัน มันแพงกว่าอโศกกับมันสดลูก
เจอลาบูบูน้ำเลยห่อ
ลาโบลูก
ลาบูบูแบบมันไม่สุดเลยโตเลย
นะครับเบิ่ง โอ้ชุดนอนลาบูบูลูก นอนลาบูบู
อยากได้เสือดำ
นี่ชุดว่ายน้ำ
นี่ นี่
ชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำ
รองเท้าครับเป็นแพ็คนะครับ โลละ100นอนนอนนอนทาก้อนออก ข้างใน นี่ไฟ
เอาตัวได้ดี เอาตัวได้ดี
ยังเหรอ
เอาตัวได้ดีวะมันมีชุดว่ายน้ำด้วย ตัวได้ดี ตัวได้ดีเอาตัวได้ดี ตัวได้ดีตัวได้ดี คนไทย
ตกปลา
โน
น้ำฝนครับ น้ำจอก
ไปตกปลาปิดตาน้องก็ตาน้องอย่าเห็นอย่าเห็นไฟไปตกปลาอย่าเห็นไฟอย่าเห็นไฟเห็นเลย
ลอง โอ้ ปืนยิงปลา
ก่อนได้นะคะ
แต่ โน้น เนี่ยตอนนี้เขาอยู่ ครับ ติดรถ
เตอร์เอ้ยอยากได้เงินป๊อปอีทอ่ะอยากเงินป๊อปอีท
อืม สินค้าจะมีกางเกงมีเสื้อผ้าครับ
แต่ห้องได้หรือยังอยากได้เท่าไหร่
หืม
เอาคือห้องเรียนหนู
ถือของเล่นบ่ลูก
เออ พัดลม
เออของหนูมีแล้ว
อืม เป็นไง เสื้อ กางเกงยีน180 บาทครับ เครื่องมือช่างครับ
อยากติด
เดี๋ยวยางเบิ่งก่อน
ไปตัดหญ้า จะ คล้ายๆกันครับ พี่น้องครับคลิปนี้ เดี๋ยวไปต่อคลิปใหม่นะครับ